บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตค่ะก็ลงพื้นที่ภาคใต้นะคะในการเปิดแผนปี 2562 ชูกลยุทธ์ MTL Everyday Life Partner ตอบโจทย์ความแตกต่างในทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะเมืองไทยประกันชีวิตสำนักงานหาดใหญ่นะคะนายสาระล่ำซำกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนพร้อมคณะผู้บริหารก็ได้มีการแถลงข่าวเปิดแผนปี 2562 ค่ะโดยการชูกลยุทธ์ MTL Everyday Life Partner นะคะโดยมีสื่อมวลชนจากพื้นที่ส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเข้าร่วมรับฟังการแถลงข่าวอย่างคับคั่ง โดยนายสาระล่ำซำกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนหรือว่า MTL เปิดเผยว่าในปี 2561 ที่ผ่านมาค่ะเป็นปีที่เมืองไทยประกันชีวิตตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆค่ะที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างเหมาะสมผ่านผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตประกันสุขภาพและประกันชีวิตควบคุมการลงทุนรวมถึงบริการใหม่ที่เข้าถึงลูกค้าในทุกไลฟ์สไตล์ซึ่งผลการดำเนินงานของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะในปีที่ผ่านมาพบว่ามีเบี้ยประกันภัยรับรวมอยู่ที่ 94,467 ล้านบาทแบ่งเป็นเบี้ยประกันภัยรับใหม่ 22,773 ล้านบาทและเบี้ยประกันภัยเดิม 71,694 ล้านบาทอีกทั้งบริษัทยังได้รับรางวัลค่ะ Life Insurance Company of the Year เป็นครั้งที่ 3 แห่งภูมิภาคเอเชียของการได้รับรางวัลจากการประกวด Asia Insurance Company of the Year 2018 ซึ่งเป็นบริษัทประกันชีวิตรายเดียวค่ะที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงระบบการบริหารจัดการที่ดีและมีประสิทธิภาพของบริษัท สำหรับการดำเนินงานในปี 2562 นี้นะคะบริษัทตั้งเป้าหมายค่ะในการเป็นบริษัทประกันชีวิตที่มีความโดดเด่นด้านนวัตกรรมเคียงคู่ไปกับการที่ดูแลลูกค้าในทุกช่วงของชีวิตผ่านนโยบาย MTL Everyday Life Partner ค่ะเดินหน้าออกแบบผลิตภัณฑ์และก็บริการรูปแบบใหม่ผ่านนวัตกรรมและแนวคิดนะคะแบบ Outside In ซึ่งจะสามารถตอบโจทย์ความต้องการในรูปแบบที่มีความเฉพาะตัวและเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้ามากยิ่งขึ้นโดยมุ่งเน้นการขายผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตควบคู่การลงทุนและก็มุ่งเน้นการปลดล็อกข้อจำกัดในการทำประกันชีวิตและสุขภาพที่มอบความคุ้มครองและก็สร้างความอุ่นใจที่มากขึ้นทั้งในแง่ของการเพิ่มสวัสดิการที่ลูกค้ามีอยู่แล้วหรือการดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาพยาบาลที่ครอบคลุมมากขึ้นกว่าเดิมรวมถึงค่าเบี้ยประกันที่สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ในการดูแลเรื่องสุขภาพของลูกค้าแต่ละคนนอกจากนี้นะคะทาง MTL ยังเตรียมยกระดับของการใช้บริการภายใต้โครงการ MTL Smile Service และเมืองไทย Smile Club เพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ๆด้านการบริการที่ครบวงจรและก็มีระดับไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนกันค่ะ
ภาคใต้มีจริงๆเป็นตลาดที่ค่อนข้างที่จะมี เงินค่อนข้างที่จะดีนะครับคือในมุมของเบี้ยเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าค่าเฉลี่ยของตัวเบี้ยของภาคใต้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูง นะไม่ได้แพ้กรุงเทพเลยนะ ที่ภาคใต้เนี่ยนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ว่าการเข้าถึงหรือการทำความเข้าใจเรื่องของการประกันอาจจะเป็นเรื่องที่ ต้องดูต้องศึกษาเพิ่มขึ้นประกันที่ทางภาคใต้ที่มีอยู่เนี่ยนะฮะจริงๆก็มีตัว traditional เหมือนกันเนี่ยนะครับหลายๆตัวเรื่องของ health เรื่องของอะไรเหมือนกันกับหลายๆภาคแต่จะมีตัวหนึ่งที่จริงๆแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าจะไปได้ดีก็คือตัวตากาฟุน นะฮะก็คือเป็นประกันชีวิตที่เป็นไปตามหลักศาสนาจริงๆในเรื่องของตากาฟุนเนี่ยจริงๆก็ไปได้ หลายๆที่นะครับในทางภาคใต้ด้วยจริงๆผมไม่ได้พูดถึงแค่ภาคใต้นะพูดถึงว่าใน กลางแล้วก็ทางเหนือก็มีนะฮะเรื่องของตากาฟุนเนี่ยนะครับแต่ว่าตัว Product ทั่วไปตัวอื่นก็ไปได้ในทุกที่คืออย่าลืมว่าประกันชีวิตคือความคุ้มครองส่วนควบสุขภาพเจ็บป่วยเจ็บป่วยเจ็บป่วย ทุกคนเจ็บป่วยตลอด ไปได้